เปลี่ยนการดูแลรูปร่างของคุณที่เป็นเรื่องง่ายด้วยโอเวลีแอนซี L e N C. กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงอย่างดีคดสารสุดยอดวัตถุดิบจากธรรมชาติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อุดมไปด้วยครีมสกัดจากมะพร้าวเป็นครีมที่มีไขมันต่ำจากธรรมชาติช่วยควบคุมน้ำหนักลดการสะสมของไขมันในร่างกายอินนูลินเป็นเส้นใยอาหารที่ได้จากชิคโคลีรูทจากประเทศเนเธอร์แลนด์ช่วยทำให้คุณอิ่มนานดูดซับและขับสารพิษอีกทั้งยังช่วยในการย่อย แอลคาเนทีนกรดอะมิโนโจำเป็นนำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์มีความบริสุทธิ์สูงช่วยลดปริมาณไขมันสะสมในร่างกายทำให้ร่างกายเกิดการเผาผลาญเพื่อรูปร่างสวยเพียวไคโอนูเทียมบล็อกสุดยอดแห่งนวัตกรรมดักไขมันจากประเทศเบลเยียมสามารถดักจับไขมันได้มากกว่าน้ำหนักตัวเองถึง800เท่าอีกทั้งยังสามารถช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลสารสกัดจากกระบองเพชรช่วยสลายไขมันสะสมเร่งการเผาผลาญน้ำตาลฟาซิโอลามน หรือสารสกัดจากถั่วขาวจากประเทศอินเดียมีส่วนช่วยในการยับยัง้งการย่อยของคาร์โบไฮเดรตป้องกันไม่ให้เกิดอาการหิวบ่อยสารสกัดจากเมล็ดกาแฟไม่คั่วมีคุณสมบัติในการลดน้ำหนักและไขมันสะสมในร่างกายเพิ่มประสิทธิภาพการยับยั้งและชะลอการดูดซึมไขมันรวมทั้งช่วยยับยั้งการย่อยและการสังเคราะห์น้ำตาลในร่างกายโครเมียมพิโคลินตช่วยเร่งการเผาผลาญน้ำตาลและไขมันในร่างกายเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ ป้องกันการเกิดภาวะอ่อนล้าหมดเรี่ยวแรงอย่างเฉียบพลันอิโนโนซิทอลเป็นสารอาหารที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งสก,กัดมาจากรำข้าวมีใย,ยอาหารสูงช่วยเร่กงกระบวนการเผาผลาญของน้ำตาลและไขมันในร่างกายร,รับประทานเป็นประจำจะทำให้คุณมีรูปร่างที่ดีและกระชับทุกสัสดส่วนรสชาติกลมกล่อมกลิ่นหอมละมุนทานงาน่ายผู้ที่ทานเจและมังสวิรัติทานได้อย่างวางใจรูปร่างสวยเพียวหุนกระชับอิ่มนานรสชาติกลมกล่อม Tom oh boy, the answer.